อ๋ออย่างนั้นเหรอ คำว่าธรรมดาที่นายพูดเนี่ยยังไงฉันก็ไม่เข้าใจอ่ะนะ
ก็บอกแล้วไงข้าวห่อไข่ราดซอสมะเขือเทศ
งั้นก็ธรรมดา
อืม
แล้วถ้าธรรมดาข้างในจะใส่อะไร
ข้าวผัดไก่ไงล่ะฮะ
นั่นน่ะสินะ
อืม
แล้วข้าวผัดไก่น่าจะสีอะไร
ก็ต้องสีแดงละมั้ง
สีแดงเหรอทำไมต้องเป็นสีแดง
ก็เพราะว่าเราใช้ผัดด้วยซอสมะเขือเทศไง
ข้างในเป็นข้าวผัดซอสมะเขือเทศ
อืม
และนอกไข่ที่ห่อก็ราดซอสมะเขือเทศอีก แล้วแบบนี้มันธรรมดาตรงไหนล่ะฮะ
ผมก็ตอบไม่ถูก
ผู้หญิงที่ใส่กางเกงแต่ยังใส่ถุงน่องข้างในอีกเนี่ยเคยเห็นไหม ปกติต้องใส่กับกระโปรงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
แล้วนายว่ากระโปรงมันน่าจะตรงกับอะไร
เดมิกราซอสครับ
ถูกเพลงเลย
เดมิกราซอสเหรอ
ขอโทษค่ะ
ไม่ใช่แค่มาขอโทษฉันอยากจะดื่มอะไรเย็นๆน่ะ
ขอโทษจริงๆค่ะแต่ว่าถ้าเกิดสั่งเอสเปรสโซ่แล้ว
ชื่อน่ะฉันไม่สนหรอกทำไมไม่ถามว่าจะสั่งน้ำแข็งหรือเปล่าปกติหน้าร้อนแบบนี้หัดคิดซะบ้างว่าคนเขาอยากจะดื่มอะไรที่มันเย็นๆเข้าใจไหม
ขอโทษค่ะฉันจะเปลี่ยนให้
นี่เอาแต่ขอโทษขอโทษรู้หรือเปล่าว่าทำงานบกพร่องแค่ไหน
ค่ะฉันทราบค่ะ
รู้แก่ใจจริงๆนะฮะ
ค่ะจริงๆค่ะ
แค่ใส่กระโปรงสั้นส่งยิ้มหวานนึกว่าจะยอมหยวนๆอย่างนั้นเหรอ
ค่ะใช่แล้วล่ะค่ะ ฉันทราบดีค่ะว่าจะทำงานบกพร่องนะ
เอา
ขอโทษค่ะที่ฉันต้องขอโทษจริงๆค่ะ
งั้นก็คืนเงินมาสิ
เอ๊ะ
เอาดิเดี๋ยวเวลาเข้างานแล้วฉันต้องรีบไปแล้วนะ มัวแต่เสียเวลากับเธอนะจะต้องพลาดรถไฟไป2 เที่ยวแล้วรู้หรือเปล่าแล้ว
ต้องขอโทษจริงๆค่ะ
แล้วตกลงจะคืนเงินหรือเปล่า ฮะ ตกลงจะชดใช้ให้ฉันไหม นะ
ฉันต้องขอโทษจริงๆค่ะ
ทีหลังอย่าดูถูกคนแก่ จำเอาไว้
ขอโทษจริงๆค่ะ
พอทีจะมายืนร้องไห้หน้าร้าน เฮ้ย
ขอโทษค่ะที่ทำเกินไปหน่อย
แบบนี้ก็แย่สิเอะอะไรก็บีบน้ำตาทุกที
ขอโทษค่ะแต่พอร้องไห้ก็จบเรื่องทุกทีนี่ค่ะ
นี่ที่จริงนะเพราะเธอไม่ยอมทวนออเดอร์ถึงได้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวนี้ร้านกาแฟยิ่งเปิดกันให้เกลื่อนไปโดยเฉพาะร้านเราเรื่องรสชาติก็สู้เขาไม่ได้เราต้องเน้นที่การบริการเน้นความประทับใจ เสียงอะไร
ผู้จัดการคะ ขอฉันไปทานข้าวเที่ยงนะ
ทานข้าวเที่ยงเหรอ
ค่ะถึงเวลาพักของฉันแล้วเดี๋ยวพอกลับมาจะมายืนให้เทศต่อนะคะ
โอ้ใจฉันหลบหลังเมื่อกลางวันน่ะ
ก็ฉันอุตส่าห์บีบน้ำตาจะได้ไม่พลาดมื้อเที่ยงยังไงเลยค่ะอย่าว่ากันเลยนะฉันอยากทานมื้อนี้ให้อร่อยนะคะ
นี่
อาหารเที่ยงชุดเอเรียบร้อยแล้วครับ
ดีมาก พี่จุนเอาชุดเอไปเสิร์ฟที
ได้ครับ
อาหารได้แล้วค่ะ หม่ำเลยนะ
ท่าทางอร่อยน่าดู
อ๋อ เอ๊ะ
มานี่หน่อยสิ
เอ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว นี่ เดี๋ยวสิ
ฉันเลิกกับเขาแล้วล่ะแม่สาวมหาลัยนั่นน่ะ
เอ๊ะพูดจริงเหรอ
ก็จริงอะสิฉันว่าเขาได้คิดกับฉันเล่นๆแน่ๆเลย
แต่ว่าคุณโคชิโร่บอกเองไม่ใช่เหรอครับว่าจะคบกับเขาแค่เล่นๆน่ะ
ใช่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 นั่นนี่จำแม่นจังแฮะแต่ฉันว่ามันไม่ดีหรอกนะ
ก็ไม่ดีดิ
เอ้านายก็คิดอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่สิครับ ยังไงผู้หญิงกับผู้ชายจะคบกันก็ต้องให้มันจะจะไปเลยอ่ะ
จะจะเหรอ
ใช่แล้วครับต้องตรงๆจะจะซึ่งหน้าเลย
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยแต่ก็ฟังดูดีนะฉันเองก็อยากเจอเหมือนกันเนี่ยเจอใครทีแรกแล้วช็อกสุดๆเลยแบบนั้นนะโอ๊ยโอ้ ก็ประมาณนี้ไง
พูดปุ๊บเจอปั๊บเลย
ใช่ เฮ้ย หมด
เดี๋ยวสิ เดี๋ยว
นี่มา
เดี๋ยวก่อนนะอะไรเล่า
อืม
นี่พอเถอะหน้าปล่อยฉันสักทีได้ไหม
อ๋อ โอเค ตรงนี้ถึงจะเหมาะที่จะคุย
มีเรื่องอะไรกันแน่ล่ะ ฉันอุตส่าห์ตั้งใจจะนั่งกินมื้อเที่ยงคนเดียวให้เปรมปรีไปเลยอะฮะแล้วมีอะไร
พ่อฉันก็ละป่วยหนัก
ฮะ
เป็นหนักถึงขนาดต้องหยุดงาน ช่วยกลับไปบ้านพร้อมฉันหน่อยได้ไหม
พูดเรื่องอะไรอะทำไมจะต้องไปบ้านเธอด้วยเล่าไม่เข้าใจเลย
ฉันก็บอกแล้วไงเล่า พ่อฉันก็ละป่วยหนัก
อันนั้นนะฉันรู้แล้วแล้วทำไมฉันต้องไปกับคุณด้วยเล่าฉันไม่เกี่ยวอะไรด้วยนี่
ฉันไปกินกาแฟร้านเธอทุกวันเลยนะ
ก็แค่พนักงานกับลูกค้าน่ะ
แค่นั้นที่ไหนเคยคุยกันตั้งหลายครั้งแถมแค่ชวนออกเดทด้วย
แต่ฉันไม่ได้ไปสักหน่อยนึงอะ
ใจเย็นก่อนสิ
ฉันก็เย็นอยู่นี่ไงคุณนั่นแหละที่พูดไม่รู้เรื่องเลย
งั้นเหรอ นั่นน่ะสินะโอ้ขอโทษด้วย
บ้าบอชะมัดเลย
เข้าใจแล้ว โอเคฉันจะพูดตรงๆเลยนะ ฉัน หนีจากบ้านเมื่อ2 ปีก่อนแล้วไม่เคยกลับไป
ไม่เกี่ยวกับฉันเลยนี่และไม่อยากจะรู้ด้วย
ฉันทะเลาะกับพ่อครั้งใหญ่ ฉันเป็นคนที่เลือกเดินทางผิด คุณน้องๆต้องการฉันนะ ก็ขอร้องให้ฉันกลับไปอยู่บ้านแต่ฉันทิฐิ ไม่อยากจะสมซานกลับไป
เดี๋ยวค่ะเลิกพูดเถอะค่ะ ฉันมีเวลาพักแค่45 นาทีอ่ะฉันไม่มีเวลาฟังคุณสาธยายเรื่องชีวิตของคุณหรอกนะ
ฉันก็เลยคิดว่าถ้าเกิดฉันพาคู่มั่นคู่หมายกลับไปด้วยฉันก็จะได้มีข้ออ้างกลับไปบ้านไงเล่านะ
แต่ฉันน่ะไม่ใช่เมียคุณและไม่ใช่แฟนคุณด้วยฉันไม่สนเลย
โกหกก็ได้ แกล้งแสดงละครแกล้งไปคู่มั่นฉันหน่อยได้ไหม
แล้วทำไมต้องเป็นฉันล่ะคะฉันน่ะเพิ่ง22เองเอาไม่สิฉันเพิ่ง23เองอะนะ แต่งงานน่ะเหรอจะบ้าหรือไง
ก็เธอนะเหมาะมากเลย <coughs> ที่ใครๆอยากจะได้เป็นลูกสะใภ้นะฮะ
ที่จริงฉันนะเป็นผู้หญิงปากจัดและที่ใส่แย่สุดๆไม่มีใครอยากได้เป็นเมียหรอกนะ
ฉันรู้ว่าเธอปากร้ายแต่เธอแสดงละครตบตาคนเก่งไม่ใช่เหรอ เซนฉันบอกให้มาขอร้องเธอนี่แหละ
บ้าจริงๆบ้าบอจังมัด
นะ เอาไปกับฉันเถอะนะ ฉันอยากจะไปเจอหน้าพ่อตอนท่านยังอยู่เนี่ย ฉันมีแต่ทำท่านเสียใจ อย่างน้อยก็อย่าให้ท่านตายตาหลับนะ
ไม่ตายสิ
ก่อนอื่นโทรไปบอกที่ร้านก่อนนะ บอกว่าฉันเป็นพี่หรือเป็นน้องก็ได้นะ บอกว่าปู่หรือพ่อป่วยก็ได้นะ